ขณะที่พลตรีไมตรีชูปรีชา ผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวร ในฐานะผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 3 ส่วนแยก 1 เป็นประธานในการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี 70 พรรษา 2 เมษายน 2568 โดยมีกรมทหารราบที่ 14 และกองพันหน่วยขึ้นตรงเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ โดยได้มีการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์พร้อมทั้งทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง พระสงฆ์จำนวน 9 รูป บริเวณพระตำหนักเรือนจันทร์ต่อมาค่ะผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวรได้นำกำลังพลถวายพระพรชัยมงคลและลงนามถวายพระพรเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงอุทิศพระวรกายปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่ออำนวยประโยชน์ต่อประเทศชาติ ทั้งนี้ค่ะผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวรได้ร่วมขับร้องเพลงหยาดเหงื่อและรอยยิ้มซึ่งเป็นบทเพลงเทิดพระเกียรติที่สะท้อนถึงพระวิริยะอุตสาหะในการทรงงานอย่างต่อเนื่องและยาวนานพร้อมทั้งร่วมบริจาคโลหิตเพื่อสนับสนุนศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยในโครงการจิตอาสาบริจาคโลหิตเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครบ 70 พรรษาภายในพื้นที่สโมสรนายทหารกรมทหารราบที่ 14 ตลอดจนได้ขับเคลื่อนโครงการจิตอาสาพระราชทานโดยร่วมพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งกรมทหารราบที่ 14 และสวนสุขภาพค่ายวชิรปราการเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลด้วย